คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิษณุโลก โดยที่ในตอนนั้นเจ้าของเรื่องได้ไปทำงานพาร์ทไทม์กับร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง แต่แล้วมันก็มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เจ๊เจ้าของร้านจำเป็นต้องปิดกิจการดังกล่าวของเธอไป ซึ่งในช่วงที่เลิกกิจการเนี่ย เจ๊เจ้าของร้านเธอก็ได้ว่าจ้างให้เจ้าของเรื่องกับเพื่อนอีกคน ไปช่วยกันขนย้ายสิ่งของบางส่วนกลับบ้านสวนในต่างอำเภอ แต่แล้วการเดินทางไปยังบ้านสวนของเจ๊ในครั้งนั้น ก็ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น จนทำให้เจ้าของเรื่องจำมาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านสวนของเจ๊ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณแชมป์ ซึ่งเขาได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวดังกล่าวที่คุณแชมป์ส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ตรงของตัวคุณแชมป์เอง และผมต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสมัยนั้นคุณแชมป์ยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก และในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ย เขาจะรับจ็อบพิเศษเป็นพนักงานขายอยู่ในตลาดที่ตั้งอยู่ในตัวเมือง โดยงานหลักๆของเขาจะเป็นการจัดเตรียมของจำพวกกระเป๋า แล้วก็กางเกงบ็อกเซอร์ซึ่งเป็นสินค้าอยู่ภายในร้าน ซึ่งเขาจะเริ่มงานตั้งแต่ช่วงบ่ายๆของวัน และแน่นอนว่าการเรียนไปทำงานไปเนี่ย มันก็ทำให้เขาไม่สามารถมาทำงานได้ทุกวัน และคุณแชมป์จะเข้ามาทำงานเพียงสัปดาห์ละสามวัน ลักษณะคล้ายกับคนที่ทำงานพาร์ทไทม์นั่นแหละครับ ในตอนนั้นคุณแชมป์ทำงานร่วมกับรุ่นน้องคนหนึ่งซึ่งผมขอเรียกรุ่นน้องคนนี้ว่าคุณนุ่นแล้วกันนะครับ และด้วยความที่ทั้งคู่เจอกันบ่อยมันจึงทำให้คุณแชมป์กับนุ่นสนิทกันไปโดยปริยาย รวมไปถึงเจที่เป็นเจ้าของร้านก็รักและเอ็นดูทั้งคู่เป็นอย่างดีคุณแชมป์ก็เลยรู้สึกโอเคกับงานที่ทำในช่วงนั้นมากๆคุณแชมป์ทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เรียนปีสองจนกระทั่งช่วงที่เรียนอยู่ปีสามเขาก็ได้รับข่าวจากเจว่าสามีของแกป่วยหนักและเจ๊แกก็คงจะต้องเลิกกิจการในอีกไม่ช้าเพราะตอนนั้นแกเลือกที่จะกลับไปอยู่บ้านสวนที่ต่างอำเภอ คุณแชมป์กับนุ่นที่ได้ยินข่าวก็รู้สึกเศร้านะครับแต่ความเศร้าในที่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาจะต้องขาดรายได้กันแต่เป็นเพราะพวกเขารู้สึกสงสารเจมากกว่าที่จะต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนสามี ในตอนนั้นเจเจ้าของร้านก็แจ้งกับคุณแชมป์และนุ่นว่าวันอังคารหน้าหลังจากที่ขายของเสร็จเจ๊แกจะให้ค่าแรงเพิ่มอีกเท่าหนึ่งโดยขอให้ทั้งคู่ไปช่วยกันขนของที่บ้านซึ่งอยู่ต่างอำเภอ แล้ววันที่จะต้องเดินทางไปทั้งคู่จะต้องนั่งรถไปกับเจและไปค้างคืนอยู่ที่นั่นหนึ่งคืนแต่ตอนขากลับจะต้องนั่งรถตู้โดยสารกลับเข้ามาในตัวเมืองด้วยตนเองส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเจ๊จะเป็นคนจัดการให้กับพวกเขาทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่ก็ตอบรับคำร้องขอดังกล่าวอย่างเต็มใจนะครับ เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่วันอังคารของสัปดาห์ต่อมา เวลาประมาณสี่ทุ่มเจ๊ก็บอกให้พวกเขาปิดร้านโดยวันนั้นทางเจ๊ก็ได้ขับรถกระบะมาเพื่อใช้บรรทุกของและกว่าที่จะจัดการอะไรกันเสร็จ เวลาก็ล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณห้าทุ่มเศษๆ ก่อนที่เจ๊จะเริ่มพาทั้งคู่มุ่งหน้าไปยังบ้านสวนในทันที โดยที่มีคุณแชมป์นั่งอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับ ส่วนคุณนุ่นเธอก็จะนั่งอยู่ที่เบาะหลัง ระหว่างทางที่เจ๊พาขับรถไป จากเขตเมืองก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นชนบท และเหลือแค่เพียงแสงไฟหน้ารถที่คอยให้ความสว่าง โดยคุณแชมป์ก็เริ่มสังเกตเห็นว่าสองข้างทาง มันมีแต่ป่าเขาสลับกับต้นไม้สูงใหญ่ อีกทั้งลักษณะของเส้นทางก็เป็นทางขึ้นเขาลงเนินจนคุณแชมป์ต้องออกปากถามกับเจว่าทำไมแถบนี้ป่าเยอะจังไม่ค่อยมีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนให้เห็นเลยเจ๊แกก็เริ่มอธิบายถึงสมัยที่แกมาซื้อที่ดินทำบ้านสวนใหม่ๆให้ฟัง ขณะที่เจ๊กำลังอธิบายความเป็นมาเป็นไปอยู่นั้นคุณแชมป์ก็เห็นว่าเจ๊ขับรถลัดเลาะไปตามทางด้วยความชำนาญจนคุณแชมป์ต้องเปลี่ยนความคิดไปจากทีแรกที่กลัวว่าเจ๊จะพาขับหลงเข้ามาในป่าในเขาเพราะถ้าเป็นคนที่ไม่มีบ้านอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ไหนก็คงไม่กล้าขับรถเข้ามาที่นี่คนเดียวเป็นแน่ ใช้เวลาขับผ่านเส้นทางที่เป็นเนินเขามาได้ไม่นานก็เปลี่ยนผ่านเข้าสู่เขตชุมชนเล็กๆซึ่งหลังจากที่เจ๊ขับรถผ่านโขลงวัดประจำหมู่บ้านมาได้นิดหน่อย รถของเจ๊ก็หยุดลงที่บริเวณเนินเขาแห่งหนึ่งในตอนนั้นคุณแชมป์ถึงได้เข้าใจว่าทำไมเจ๊ต้องพาให้พวกเขาทั้งคู่มาช่วยขนของ นั่นก็เป็นเพราะว่าจากจุดที่เจ๊จอดรถ พวกเขาจะต้องเดินเท้าเพื่อขนย้ายสิ่งของขึ้นไปบนบ้านของเจ๊ที่อยู่ข้างบนนั้น และเส้นทางที่เดินขึ้นไปก็เป็นทางชันในระดับกลาง แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคนั่นก็คือความมืดนั่นเองครับ เพราะเส้นทางเท้าที่ใช้เดินขึ้นไปมันถูกโอบล้อมไปด้วยป่า คุณแชมป์และนุ่นช่วยกันขนกระสอบเสื้อผ้าจากร้านและเคลื่อนย้ายมันขึ้นไปบนบ้านสวนของเจ๊ทีละกระสอบ จนกระทั่งขนของกันไปได้จนเกือบจะรอบสุดท้ายคุณแชมป์ก็สังเกตเห็นได้ถึงพฤติกรรมแปลกๆของนุ่นที่เธอมักจะรอเดินขึ้นเขาไปพร้อมกับเขาตลอดซึ่งมันผิดวิสัยมากๆจากนุ่นคนที่เขาเคยรู้จักเพราะปกติคนอย่างนุ่นจะเป็นคนที่ไปไหนมาไหนคนเดียวแต่พอคุณแชมป์เข้าไปสอบถามนุ่นก็บอกแค่ว่าทางมันมืดก็เลยไม่อยากเดินขึ้นไปคนเดียวก็เท่านั้น รอบสุดท้ายที่พวกเขาขนของขึ้นไปบนบ้านสวนระหว่างทางที่เป็นป่าก่อนถึงบ้านเจ๊ คุณแชมป์ก็สังเกตเห็นว่าบริเวณข้างทางช่วงหนึ่ง มันมีก้อนหินที่ทั้งใหญ่และสูงวางตั้งอยู่ในความมืดและด้วยความที่คุณแชมป์กลั้นปัสสาวะมาได้สักพักแล้วเขาก็เลยบอกให้นุ่นเดินนำขึ้นไปก่อนเพราะเขาจะขอแวะทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่ง ก่อนที่คุณแชมป์จะเดินอ้อมไปที่ด้านหลังของก้อนหินใหญ่ ในตอนนั้นนุ่นเธอก็เดินนำขึ้นไปหยุดรออยู่ที่ข้างหน้านะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก พอเธอไม่เห็นว่าคุณแชมป์จะเดินกลับมาสักทีเธอจึงตัดสินใจเดินอ้อมไปดูที่หลังก้อนหินเพราะตอนนั้นเธอคิดว่าคุณแชมป์น่าจะแกล้งเธอแน่ๆแต่พอเดินอ้อมไปดูที่หลังก้อนหินเธอกลับไม่เห็นวี่แววของคุณแชมป์เลยสักนิด ก่อนที่เธอจะตะโกนเรียกคุณแชมป์ไปหลายครั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีเสียงของใครตอบเธอกลับมาสักคน คุณนนท์ที่เริ่มรู้สึกกลัวจึงวางกระสอบเสื้อผ้าของเจ๊เอาไว้ที่กลางป่าแล้วเดินคลำทางมุ่งหน้าขึ้นมาบนบ้านสวนของเจ๊ก่อนทางฝั่งคุณแชมป์ที่เดินลงมาจากหลังก้อนหินใหญ่ไม่ไกลมากนักพอทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยก็เดินย้อนกลับมายังทางที่เห็นก้อนหินในตอนแรกแต่เขากลับไม่พบก้อนหินใหญ่นั่นสักที แต่ด้วยความที่เห็นว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นเขาจึงลองเดินขึ้นเนินหวังให้ไปโผล่ทะลุออกที่หน้าบ้านของเจ๊แต่ยิ่งเดินขึ้นไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนกับว่าเขาจะเดินหลงป่าเข้าไปลึกเท่านั้น ความสับสนเริ่มเกิดขึ้นในจิตใจของคุณแชมป์เพราะปกติเขาเป็นคนที่จำเส้นทางต่างๆได้ดีพอสมควร พอตั้งสติดีๆแล้วนำมือถือขึ้นมาดูก็พบว่าจุดที่เขาอยู่มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยสักขีด ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินวกกลับลงไปทางเดิมแล้วในที่สุดเขาก็ไปพบเข้ากับก้อนหินใหญ่ที่เห็นในตอนแรกนั่นแหละครับ โดยความเหนื่อยล้าที่เดินแบกกระสอบผ้ามาตลอดทั้งทางคุณแชมป์เลยตัดสินใจนั่งพักอยู่ตรงก้อนหิน แล้ววินาทีนั้นเองก็คล้ายกับว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเขานะครับ เพราะจู่ๆฝนก็เทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่วทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกลงมาเลยแม้แต่น้อยแต่สิ่งที่ทำให้คุณแชมป์รู้สึกประหลาดใจเป็นสิ่งแรกหลังจากที่ฝนตกนั่นก็คือ แทนที่เนื้อตัวของเขาจะเปียกจากสายฝนที่เทลงมา มันดันกลายเป็นว่าเนื้อตัวของเขายังแห้งสนิท ราวกับไม่มีฝนตกลงมาเลยสักเม็ดทั้งๆที่พื้นที่โดยรอบก็เริ่มเปียกชื้นไปกับห่าฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ทางคุณนนท์เมื่อเดินขึ้นไปถึงที่บ้านสวนของเจ๊เธอก็รีบเข้าไปแจ้งกับเจ๊ทันทีว่าพลัดหลงกันกับคุณแชมป์ส่วนเจ๊ที่ได้ยินอย่างนั้นก็เป็นกังวลนะครับเพราะเจ๊เกรงว่าคุณแชมป์จะเดินหลงเข้าไปในป่าข้างทางจริงๆ ก่อนที่เจ๊จะรีบกดโทรหาใครสักคนและจากที่คุณนนท์ได้ยินบทสนทนาของเจ๊ก็สันนิษฐานได้ว่าปลายสายคงจะเป็นคนที่อาศัยอยู่หมู่บ้านข้างล่างเขาลูกนี้ เวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาทีชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างก็ขึ้นมาสมทบกับเจ๊และนุ่นที่อยู่ที่บ้าน และตัดสินใจที่จะลงไปตามหาคุณแชมป์โดยเริ่มจากบริเวณก้อนหินใหญ่ที่คุณนุ่นแยกกับคุณแชมป์เป็นครั้งสุดท้ายและพอทุกคนเดินลงมาถึงที่นั่น ก็เห็นแค่เพียงกระสอบเสื้อผ้าที่คุณนุ่นทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก ชาวบ้านหลายคนจึงช่วยกันส่งเสียงเรียกคุณแชมป์และส่องไฟฉายตามซอกตามมุมต่างๆในป่าบริเวณดังกล่าว ฝั่งคุณแชมป์ที่นั่งพักอยู่บริเวณก้อนหินก็ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกดังแว่วมาแต่ไกลนะครับ พอหันไปมองทางต้นเสียงก็เห็นแสงสว่างส่องไปส่องมาคุณแชมป์จึงตะโกนตอบรับไปตามสัญชาตญาณแต่ดูเหมือนกับว่าเสียงตะโกนของเขาจะส่งไปไม่ถึงอีกฝั่ง คุณแชมป์บอกว่าในตอนนั้นเขามองเห็นกลุ่มชาวบ้านอยู่ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตรแต่ดูคล้ายกับว่าชาวบ้านเหล่านั้นจะมองไม่เห็นเขาที่ยืนอยู่ตรงก้อนหินเลยสักนิดก่อนที่คำคำหนึ่งจะผุดขึ้นมาในหัวของคุณแชมป์กับคำที่ว่าผีบังตาซึ่งหลังจากที่คิดได้ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับไปนั่งต่อหน้าก้อนหินก้อนใหญ่ ก่อนที่จะก้มกราบลงไปบนพื้นดินที่เปียกแฉะไปด้วยน้ำฝน แล้วอธิษฐานขอขมาต่อสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไป นั่นก็คือการปัสสาวะลงบนผืนป่าโดยไม่ได้ขออนุญาตพร้อมกับร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปล่อยเขาออกไปจากที่ตรงนี้ ขณะที่คุณแชมป์ก้มกราบอยู่พื้นด้วยความสิ้นหวังพอเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วหันหลังกลับไปอีกที เขาก็สังเกตเห็นเข้ากับร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ปรากฏตัวออกมาจากเงามืดภายในป่า โดยตอนนั้นคุณแชมป์เขาก็ลังเลนะครับว่าจะใช่ชาวบ้านที่เข้ามาตามหาเขาหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะตัดสินใจส่งเสียงตะโกนเรียกชายคนนั้นออกไป พร้อมกับฉายไฟฉายจากมือถือเข้าไปยังชายคนนั้น ชายปริศนาที่ปรากฏตัวออกมาจากความมืดทำให้คุณแชมป์ถึงกับชะงักไปครู่หนึ่ง เนื่องจากคนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่กลับเป็นสามีของเจ๊เจ้าของร้านนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้คุณแชมป์รู้สึกงงกับภาพที่เห็นนั่นก็เป็นเพราะว่าสามีของเจ๊ที่มีนามว่าลุงชัยเท่าที่ทราบมาคือเขากำลังป่วยหนักจนต้องฟอกไต และไม่มีทางเป็นไปได้ที่สามีของเจ๊จะออกมาตามหาเขา เนื่องจากเจ๊เคยเล่าให้ฟังว่าลุงชัยแกกำลังป่วยหนักทำได้แค่เพียงนอนๆนั่งๆอยู่บนเตียงที่บ้านก็เท่านั้น ความรู้สึกของคุณแชมป์สลับสับสนปนเปกันไปหมดคือใจหนึ่งก็เชื่อกับภาพที่เห็นแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่เชื่อแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เอ่ยถามอะไรออกไปลุงชัยแกก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนพร้อมกับรอยยิ้มว่าไม่ต้องกลัว รอให้ฝนหยุดแล้วเช้ากว่านี้ก่อน แล้วเอ็งก็ค่อยเดินออกไปจากที่นี่นะแชมป์ และหลังจากที่ลุงแกพูดจบ แกก็เดินเข้ามานั่งอยู่ข้างๆก้อนหินเป็นเพื่อนคุณแชมป์แต่ตัวของเขาเองก็ไม่กล้าพูดคุยอะไรกับลุงชัยต่อนะครับ คือได้แต่เพียงนั่งอึนอยู่อย่างนั้นนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ และมารู้ตัวอีกทีตอนที่แสงแดดแยงตา พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองผล็อยหลับไปตอนไหนไม่รู้ ก่อนที่เขาจะรีบลุกขึ้นมากวาดสายตามองหาลุงชัยแต่ก็ไม่พบ เมื่อเช็คจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นคุณแชมป์จึงตัดสินใจออกเดินลงเนินเขาไปอีกครั้งและหวังว่าจะเจอบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคน เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้ แต่ยิ่งเขาเดินลัดเลาะออกไปตามป่ามากเท่าไหร่ บรรยากาศรอบตัวมันก็วนกลับลูปเดิมเหมือนกับเมื่อคืนก่อนที่ผ่านมาคือรู้สึกคล้ายกับว่าตัวเองเดินวนอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้คุณแชมป์ตั้งใจที่จะเดินหน้าต่อโดยไม่คิดที่จะวกย้อนกลับไปทางเก่าโดยความคิดที่ว่าหากเดินต่อไปเรื่อยๆยังไงเขาก็ต้องโผล่ออกไปที่ไหนสักแห่ง คุณแชมป์เดินอยู่อย่างนั้นนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้จนในที่สุดเขาก็โผล่ออกมาที่แนวป่าข้างถนนริมเขาเส้นหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนกับทางลูกรังตามชนบท และตัวคุณแชมป์ก็จำได้ว่าถนนเส้นนี้มันคือทางเดียวกับที่เจ๊พาสัญจรผ่านมาเมื่อคืน แต่ด้วยความที่ในตอนนั้นคุณแชมป์แทบจะไม่มีแรงเหลืออยู่อีกแล้วเขาจึงหอบสังขารของตัวเองพร้อมกับลากกระสอบเสื้อผ้าของเจ๊ไปนั่งอยู่ที่ริมทางแล้วหวังว่าจะมีชาวบ้านผ่านมาเจอ เวลาผ่านไปราวชั่วโมงกว่าๆก็คล้ายกับว่าโชคชะตาจะเข้าข้างคุณแชมป์สักที เมื่อมีรถมอเตอร์ไซค์ของลุงชาวบ้านวิ่งผ่านมาเขาจึงรีบโบกไม้โบกมือเพื่อขอความช่วยเหลือและร้องขอให้ลุงช่วยไปส่งเขาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาลูกที่เขาเพิ่งจะเดินโผล่ออกมา ลุงชาวบ้านช่วยพยุงคุณแชมป์ขึ้นด้วยความมีน้ำใจ และนั่นก็แสดงให้เห็นถึงมิตรไมตรีที่ดีงามของชาวบ้านแถบนี้ซึ่งระหว่างทางที่คุณแชมป์นั่งซ้อนรถลุงคนนั้นไปเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ลุงแกฟังคร่าวๆว่าเมื่อคืนเขาเดินหลงป่าอยู่บนภูเขาก่อนที่จะถามว่าจุดที่เขาโผล่ออกมามันอยู่ตรงไหนแล้วคุณแชมป์ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ลุงแกบอกเนื่องจากจุดที่เขาเดินโผล่ออกมามันอยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขาลูกนี้เลยก็ว่าได้ส่วนระยะทางจากที่ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของลุงไปที่บ้านของเจ๊มันก็อยู่ห่างกันไกลอยู่พอสมควร โชคยังดีที่เช้าวันนั้นลุงชาวบ้านอาสาพาคุณแชมป์ขึ้นไปส่งถึงหน้าบ้านของเจ๊และทันทีที่ขึ้นไปถึงทั้งเจ๊และนุ่นรวมไปถึงชาวบ้านที่ช่วยกันออกตามหาเมื่อคืนก่อนต่างก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่เนื่องจากพวกเขาเพิ่งจะออกไปตามหากันรอบสองแล้วไม่พบตัวคุณแชมป์ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยกะว่าจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านแล้วขอให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องฝ่ายอื่นเข้ามาช่วยอีกแรง หลังจากที่คุณแชมป์ได้อาบน้ำทานข้าวและนอนพักตาจนเริ่มมีเรี่ยวแรงขึ้นมาหน่อยเจก็เรียกให้ทั้งคุณแชมป์และนุ่นเข้าไปที่ห้องนอนของแกแล้วในวินาทีนั้นเองเขาก็ต้องขนลุกขึ้นมาอีกครั้งเพราะภาพที่เห็นนั่นก็คือลุงชัยที่นอนหลับอย่างไม่ได้สติอยู่บนเตียงลักษณะคล้ายกับผู้ป่วยติดเตียงที่นอนเป็นผักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แถมร่างกายของแกก็ยังดูซูบผอมและแม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่าเรื่องที่เห็นลุงชัยเมื่อคืนก่อนให้เจ๊ฟังแต่ก็มองออกได้ในทันทีว่าลุงชัยไม่มีทางลุกจากเตียงและเข้าไปเดินตามหาเขาในป่าเมื่อคืนก่อนได้อย่างแน่นอน ในตอนนั้นเจ๊ก็เดินเข้าไปหยิบเอาสายสิญจน์แล้วนำมาผูกเรียกขวัญให้ทั้งคู่และหลังจากนั้นเจ๊ก็พาพวกเขาออกมานั่งอยู่ที่ชานบ้านแล้วเริ่มเล่าเหตุการณ์จากมุมมองของแต่ละคนให้กันฟังซึ่งหลังจากที่เจ๊ได้ยินเรื่องลุงชัยจากคุณแชมป์ทั้งเจ๊และนุ่นก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่ลุงจะเข้าไปตามหาเขาในป่าแล้วเมื่อคืนก่อนลุงชัยที่เห็นเป็นร่างจำแลงของใครกันที่มาปรากฏตัวให้คุณแชมป์เห็นก่อนที่เขาจะหลับไปแต่ความรู้สึกลึกๆในใจของคุณแชมป์กลับคิดว่าสิ่งที่เขาพบเจอเมื่อคืนก่อนอาจจะเป็นลางบอกเหตุว่าลุงชัยจะมีชีวิตต่อไปได้อีกไม่นานแต่ตัวคุณแชมป์เองก็เลือกที่จะไม่พูดเรื่องนี้ออกไปนะครับ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จเจก็ยืนยันที่จะไปส่งทั้งคู่ขึ้นรถตู้ให้ได้แต่ระหว่างนี้ก็ต้องรอให้น้องสาวของเจขึ้นมาที่บ้านสวนก่อนเพื่อที่จะได้มีคนเข้ามาดูแลลุงชัยในช่วงที่เจไม่อยู่ทางคุณแชมป์จึงได้แต่รออยู่อย่างนั้นด้วยความร้อนใจเพราะตัวเขาเองไม่สบายใจที่จะอยู่บ้านของเจ๊แกต่อจนกระทั่งตกเข้าสู่ช่วงเย็นของวันนั้นน้องสาวของเจ๊ก็ขึ้นมาถึงที่บ้านและเมื่อเจ๊ฝากฝังธุระเอาไว้กับน้องสาวเสร็จทั้งหมดก็เดินเท้าลงมาจากเขาเพื่อลงมาขึ้นรถของเจ๊ที่จอดอยู่เบื้องล่าง ระหว่างทางที่ทุกคนเดินเท้ากันลงมา พวกเขาก็เดินผ่านก้อนหินก้อนใหญ่ๆก้อนเดิมนะครับ ก่อนที่เจ๊จะเอาธูปเทียนที่เตรียมมาด้วยสามชุด ขึ้นมาจุดไฟแล้วแจกจ่ายให้ผู้ร่วมเดินทางทุกคนรวมไปถึงตนเอง พร้อมกับพาทุกคนเข้าไปกราบขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เดินนำวัยรุ่นทั้งสองคนลงจากเขาไปจนถึงพื้นเบื้องล่างอย่างปลอดภัย ก่อนที่จะขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอ เพื่อไปส่งนักศึกษาพาร์ทไทม์ทั้งสองคน ขึ้นรถตู้โดยสารเพื่อเดินทางกลับไปยังตัวเมือง หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านมาประมาณ สองสาม เดือน คุณแชมป์ก็ได้ข่าวจากเจ๊ว่าลุงชัยแกเสียชีวิตแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เขาหวนนึกถึงเรื่องราวสุดพิศวงในคืนหลงป่า และด้วยความที่งานศพของลุงชัยในคราวนั้น ถูกจัดขึ้นที่บ้านของเจ๊ในตัวเมือง คุณแชมป์จึงตัดสินใจไปช่วยงานที่บ้านของเจ๊ในทุกๆวัน และนี่ก็คือเรื่องราวแปลกๆที่คุณแชมป์ไปพบเจอมา ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณแชมป์จบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับ สำหรับประเด็นเรื่องวิญญาณของลุงชัย ที่มาปรากฏตัวเพื่อช่วยคุณแชมป์เอาไว้ ก่อนที่ลุงชัยจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ นอกจากนี้สิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดภายในเรื่องนี้ก็คือ การมีน้ำใจของผู้คนในชนบทนี่แหละครับ ที่ถือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่น่าหลงใหล แตกต่างจากวิถีคนเมืองในสมัยใหม่ ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นปัจเจกบุคคลสูงอยู่พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่ฟังจบแล้วล่ะก็ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ